สวัสดีค่ะทุกคนป้าช่างมีโอกาสได้ดูโปรจีโน่นะที่ออกรายการในช่องของ Gabby นะคะ
It is the rule.
Oh, really?
Yeah.
I had no idea that.
Because
ที่เล่าถึงว่าเมื่อลูกตกตรงสปริงเกอร์ข้างๆกรีนนะนะคะ มันมีจุดผ่อนผันยังไงบ้าง มีกฎกติกาอะไรบ้าง ก็คือมี สาม ข้อ ข้อ หนึ่ง ลูกก็จะต้องอยู่ในลายที่จะต้องเล่นนะคะ ก็คือเออระหว่างลูกแล้วก็สปริงเกอร์กับธงนะวิ่งตรงไปกับข้อ สอง สปริงเกอร์นั้นต้องอยู่ในระยะ สอง คลับจากขอบกรีนนะ ข้อ สาม ก็คือ ลูกจะต้องอยู่ไม่เกิน สอง คลับจากสปริงเกอร์ โอเคนะ ทีนี้เรามาดูจุดที่จะต้อง drop ลูกนะคะ หาจุดขอบนะคะของสปริงเกอร์จะซ้ายหรือขวาก็ได้เป็นจุดตั้งต้นนะคะ แล้วก็ใช้ หนึ่ง คลับนะคะ ก็จะใช้ driver ก็คือยาวสุดเนาะวัดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากยาวไปนะคะ ให้เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้จุดสีดำนะคะก็คือจุดที่เราจะต้อง drop โซนโซนของสีดำนี่ห้าม drop นอกนั้นนอกนอกเขตนะคะ ดังนั้นการ drop ก็คือต้อง drop จากหัวเข่าเนาะอันนี้เราทุกคนรู้ดีเนาะเป็นกฎใหม่ สามารถดูเพิ่มเติมได้จาก J Roberts Golf นะคะในพื้นที่ที่เราจะต้อง drop ก็เป็นจุดผ่อนผันนะคะ ก็คือ free drop เป็นอีกหนึ่งกฎที่มือใหม่จะต้องทราบนะคะ สวัสดีค่ะ